กะชีวิตเนาะค่ะ เป็นผู้เลี้ยงควายค่ะ เป็นทั้งแม่ค้าค่ะ เป็นทั้งชาวไร่ แล้วก็เป็นเกษตรกรคนเลี้ยงควายค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง อ่า ชีวิตค่ะ ตอนหลังจากการจบการศึกษาค่ะ อ่า ขอเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะ กะอยู่ค่ะ ตอนนี้กะเฮ็ดอาชีพค้าขายค่ะ แล้วก็เฮ็ดอาชีพเกษตรกร ทำไร่อ้อยค่ะ แล้วก็เลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมค่ะ จบการศึกษาก็บ่สูงล่ะค่ะ จบปริญญาตรี อ่า บริหารการบัญชีค่ะ ก็จบเอกบัญชีมาค่ะ ก็เฮ็ดงานได้สัก สักพักหนึ่งค่ะ เฮ็ดงานอยู่ที่ปีห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็มาทำที่โรงงานน้ำตาล แล้วก็ลาออกค่ะ ปีห้าหก ห้าเจ็ด ก็มาเฮ็ดอยู่สถาบันการเงินชุมชนค่ะ เป็นสังกัดของ ธกสหนองหญ้าปล้องนี่แหละค่ะ ก็รู้สึกว่างานหนักหลายค่ะ เครียด เครียดกับการทำงาน แล้วก็เครียดกับการขายของ เมื่อย บ่มีเวลาดูแลเจ้าของเลยค่ะ คือมื้อหนึ่งก็จะเลิกค่ำมาก เฮ็ดเอกสาร เฮ็ดการเงิน เฮ็ดบัญชีนะคะ ทีนี้ก็ได้ทำการแต่งงานเมื่อปีห้าห้าเก้าเนาะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่บ้านสวนค่ะ ก็มาวางแผน อ่า อ๋อ มาวางแผนการทำงานค่ะ คือเราเริ่มมาอยู่สวนนี่ค่ะ ตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ยี่สิบเก้า ปีจนฮอด สามสิบหก ปีนี่ค่ะ มาอยู่ที่บ้านสวนตรงนี้ค่ะ อยู่แยกออกจากบ้านพ่อแม่มาค่ะ ห้า กิโลค่ะ กะมาตั้งหลักปักฐานแต่งงานมีลูกชายผู้หนึ่งค่ะ กะมาอยู่เลี้ยงหมูค่ะ ตอนนั้นเลี้ยงหมูเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ตอนตั้งท้องนี่ก็เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูค่ะ กะ อุ๊ย หลาย หลายเอาการเลยค่ะ เป็นร้อยตัวกะสิถึงค่ะ แล้วก็เหนื่อยหนักคือกัน เพราะว่าช่วงหน้าอ้อยนี่ก็แฟนก็ได้ไปตัดอ้อย แก่อ้อย ขึ้นอ้อย เฝ้าอ้อยโรงงานเนาะค่ะ ก็เลยระบายหมูออก เพราะว่าเมียเฮ็ดบ่ไหว เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกนำ ก็มีย่ากับปู่มาดูแล เอาลูกไปเลี้ยงช่วย เอาลูกเข้าโรงเรียน แล้วทีนี้พอมาต้นปีหกสิบหกนี่ล่ะค่ะ ปีนี้หมาดๆเลย ก็เลยคิดว่า อยากหาอาชีพเสริมที่เฮ็ดแล้วแบบว่าใช้พื้นที่ ใช้แปลงที่เจ้าของมี ใช้ที่ดินที่มีนี่ค่ะ บ่ได้ไปเช่าไปหยังซี้ค่ะ ก็เลยมาคิดว่า เอ้อ หญ้า หญ้ามี มาเลี้ยงหนู หลังจากเลี้ยงหมูก็มาเลี้ยงหนูพุก เลี้ยงได้ประมาณสามปีค่ะ ก็ถามว่า สะพัดบ่ ก็ ก็ตามกระแสล่ะค่ะ มันมีขึ้นมีลง มันมาไว มันไปไวค่ะ ถามว่า อ่า เราเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่ามันก็ขัดกันอีกว่า เอ๊ มันได้ซื้ออะ หนูมันยังได้ซื้อข้าวโพด มันได้ซื้อหัวอาหารมาให้กินน่ะค่ะ ก็เลยมาคิดเบิ่งว่า เอ๊ะ เราเฮ็ดอิหยังสิบ่ได้ซื้อขนาดนี้ ก็เลยมาตัดสินใจ พ่อพาเอาควายมาเลี้ยงค่ะ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าที่ปลูกให้หนูกิน เอามาเลี้ยงควายแทนค่ะ ก็ถามว่าเลี้ยงควายเปลืองบ่ เปลืองอยู่ค่ะ ก็ได้ทำการเฮ็ด เฮ็ดโรงเรือน เฮ็ดโรงเรือนขึ้นใหม่ค่ะ ก็ใช้งบหลักแสนคือกัน แล้วก็เก็บควายมา มาเข้าในฟาร์มนี้ ในคอกนี้ก็หลักหลายแสนคือกัน แต่มันอาจจะให้ อ่า ผลตอบแทนที่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูเราขายได้หลักร้อยค่ะ ตัวละร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ บ่ บ่เกินสองร้อยค่ะ คือขายหนูราคาเนื้อมันกิโลละร้อยแปดสิบค่ะ เขามาจับให้เนาะ ก็ อ่า ได้บ่คุ้มเสีย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงควายค่ะ ถามว่าควายงามบ่ บ่ค่ะ เป็นควายระดับเกรดล่างฮอดเกรดกลางกลางค่ะ เราค่อยพัฒนาเอา ก็ การลงทุนเลี้ยงควายนี่ก็คือได้ขยายไปบ่ คือได้โละอ้อยออกค่ะ ห้าไร่ ตอนนี้ปลูกหญ้า คือเราเริ่มปลูกหญ้าเลยตั้งแต่เอาควายมา มันก็ทันกิน เพราะว่าเรามีหญ้าที่เราปลูกให้หนูกินอยู่แล้วน่ะค่ะ ก็เอามาให้ควายกินรอ ส่ำซาหญ้าที่เราปลูกใหม่ มันเกิดมาได้เก็บได้เกี่ยวมันทันกินค่ะ แล้วเราก็วางแผนเพิ่มคือเราต้องเก็บฟาง อัดฟางให้ได้เยอะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดี ดี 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 ดีในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็ถามว่ามีพวกยุงยาอาหารเสริมหยังบ่ มีค่ะ เลี้ยงหนูก็มีคือกัน นี่ล่ะค่ะ ลงทุนเฮ็ดอิหยังก็ช่าง มันสิมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ ก็เราเป็นนักวิเคราะห์มาก่อนเนาะ เราก็ต้องมาคิดว่าทำแล้วเหนื่อยเหมือนกัน แต่อะไรที่ทำแล้วได้ผลกำไรแล้วก็ได้ประโยชน์ มีรายได้เยอะกว่ากัน เราก็เลือกเฮ็ดค่ะ อันนี้งดดราม่า บ่ซีเรียสค่ะ ว่าเรียนจบก็สูง การงานดี มีเฮ็ด บ่เลือกค่ะ ขอมาเป็นนายตัวเองสบายใจนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางและเป็นความคิดสำหรับอิ๋วนะคะ คันเว้าอิหยังบ่ถูก ขาดตกบกพร่องหม้องใด หรือว่าผิดใจผู้ใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ก็นี่ค่ะ คือมาบอกประวัติโดยคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งค่อยได้มาเลี้ยงควาย เอ้า มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ขอตัวไปเฮ็ดงานบ้านต่อ สวัสดีจ้า